สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยแอริกะจะมารีวิวขนมสุดหรรษาจากอเมริกานะคะ ที่แอริกะชื่นชอบ จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ นี่ค่ะ Star Burst มันคือเหมือนซูกัสเมืองไทยแหละค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนตรงที่ว่ามันอร่อยกว่า จริงๆมันก็เป็นแท่งๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เราซื้อยกกล่องเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก เนื้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับซูกัสของไทยนะคะ มันจะมีความหอมละมุนกว่านั้น นี่นะคะ ติดฟันด้วย ดีมาก โดยเฉพาะรสเชอร์รี่เนี่ยเราชอบมาก อยากให้มีขายในเมืองไทยมากๆเลย ไปต่อกันเลยนะคะ ซึ่งเราใส่กล่องเข้ามาเนาะ ในกล่องนี้มีขนมอันอื่นอยู่ด้วย อันนี้เนี่ยมันคือยี่ห้อมอสอะไรสักอย่าง มันคือ fruit roll ค่ะ จริงๆเขามีกล่องของเขาที่มันหรรษากว่านี้นะ แต่ว่ากระเป๋าใส่มาไม่พอแล้วก็เลยแกะขนมออกมาอย่างเดียว ใครเคยกิน fruit roll บ้าง fruit roll หรือบางทีเขาเรียกว่า fruit tape นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับแบบผลไม้อะแต่ว่าเขาอะทำในรูปแบบที่มันเป็นแผ่น บางคนเราจะบอกว่า เอ๊ะ เหมือนทุเรียนกวนเปล่าพี่ มันเป็นอารมณ์ลักษณะอย่างนั้นค่ะ แต่ว่ามันอร่อยกว่านั้น อันนี้จะเป็นรสแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นะ เวลากินเนี่ยเราก็ต้องดึงมาจากแผ่นพลาสติกใสๆอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ฉีกกิน หอมหวานมาก คือกินได้เป็นร้อยๆอันเนี่ยไม่เบื่อ ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ ขนมมินเนี่ยน มันลักษณะเหมือนยาเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เรามาแกะไปพร้อมๆกัน แกะไม่เป็นด้วยไง แกะไง ข้างในนะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เม็ดๆเขาบอกมีรสบลูเบอร์รี่กับรสกล้วย เพราะอะไร เพราะมันชอบ banana ใช่ไหม
Ba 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 banana.
กล้วยมาก อืม อร่อยอ่ะ แต่หวานมากๆ กินสองอันผสมกันแล้วมันดูมีความกลมกลืน น่ารักใช่ไหม
Banana.
มาต่อกันที่ชิ้นที่สี่ Fruit Flavor Mixer เข้าใจว่าน่าจะเป็น Fruit Tape กันอีกเหมือนเดิม เราเป็นสาย Fruit Tape นะ เราชอบมากของแบบเนี้ย น่า ข้างในเป็นอย่างนี้ ขนมที่อเมริกานี่เหมือนแบบเขาจะเน้นทำสีสันเก๋ไก๋ใน packaging เฮ้ยเนี่ย เป็น original แบบที่แอริกาเคยกินตอนเด็กๆเลย อย่างเงี้ย มันจะต้องห่อมันเป็นวงกลมนะ อย่างอันแรกที่ห่อมันเป็นแนวนอนอย่างนั้นนะไม่ใช่ แต่อันเนี้ยคือแบบเคยกินตอนเด็กๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันอร่อยมากๆอ่ะ แล้วก็แม่ก็ไม่ซื้อให้เพราะว่ามันแพง ตอนโตมาเราก็ต้องเก็บเงินไปซื้อเองนะคะ เห็นไหมเวลาการกินเราก็ดึงออกมา แล้วก็ฉีกปูด อร่อยมาก ตามที่กล่องเขียนไว้นะ มันก็จะมีทั้งเป็น combo cherry orange raspberry กับ grape นะคะ สามารถพกใส่กระเป๋าแล้วก็ดึงกินได้ตลอดเวลา ดีงามพระรามแปด ต่อมาจะเป็นช่วงของขนมกรุบกรอบกันบ้างว่าดูซิว่าเมืองนอกเขามีอะไรบ้าง นี่นะคะ โทษทีผิดด้าน อันนี้นะคะ เป็นเลนะคะรสขนมปังกระเทียม โอ้ เก๋ไก่ไปอีก แล้วถุงก็ต้องใหญ่มากนะที่เนี่ย อืมอืมอร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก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 
รักมากเลยแบบถูกใจ
รสชาติมีความหอมกรุ่นและดีงามมาก อยากให้ลองกันนะคะ อิจฉาคนที่อยู่อเมริกาเลยค่ะ สามารถไปซื้อกินได้ตลอด นี่หมดถุงนี้แล้วจะกินอะไรต่อคะ ไม่มี ต่อมานี่นะคะ เป็นเขาขายกันอย่างนี้เลยนะ ซองใหญ่ๆ รวมรส ในนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ชนิดด้วยกัน นี่นะคะ French Onion รส Garden Salsa Harvest Cheddar Sweet and Spicy Barbecue อันนี้เหมือนจะเป็น Tiny Twist Original นะคะ อันนี้ อันสุดท้ายก็จะเป็นรส Garlic กับ Parmesan Cheese วันนี้เนี่ยแอริกาจะขอเปิดชิมแค่สองซองก็พอนะ เพราะว่าเรากินไม่หมดจริงๆ รสนี้แล้วกัน Sweet and Spicy Barbecue นะคะ รู้สึกมันเหมือนไอ้นี่ไหมซันไบต์อ่ะ อืมอืมเขาทำขนมกรุบกรอบดีนะ รสชาติมันไม่ไก่กาเลยทีเดียว หอมซอสบาร์บีคิวมาก แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยโหวตค่ะ ชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้แล้วกัน มันเหมือนอันตี้แอนนะ เป็นแบบอันตี้แอนอบกรอบ น่ารักเวอร์อะแกะออกมาเป็นอย่างเงี้ย สำหรับแอริกะแอริกะว่ามันจืดไปหน่อย มันไม่ค่อยเก๋ไก๋อะ มันไม่จืดแล้วกัดโดนเกลือเค็มมาก นี่ก็คือขนมหรรษาทั้งหมดนะคะที่แอริกะซื้อมาจากอเมริกาหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ไว้เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยแอริกะจะเอามาทำคลิปให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบแอริกะและขนมที่แอริกะซื้อมา อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย แล้วก็กด subscribe นะคะ กด subscribe ให้ช่องแอริกะกันด้วย เย้ แล้วก็วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย